เช้านี้ต้องติดตามความเคลื่อนไหวบนดอยม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเจ้าหน้าที่จะเข้าไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่เป็นประเภทที่พักโฮมสเตย์ที่พบว่ากระทำผิดกฎหมายป่าไม้นะคะชาวบ้านพยายามจะร้องขอให้ชะลอไปก่อนติดตามจากคุณปัถย์เสรีรักษ์รายงานสดมาจากดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับด้านหลังของผมนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกว่า 400 นายกำลังพูดคุยเจรจากับชาวบ้านในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะขอเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างจำนวน 5 แห่งที่ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการกำหนดก่อนหน้านี้นะครับโดยชาวบ้านในพื้นที่เองนะครับยืนยันคัดค้านในพื้นที่นะครับกว่า 2,000 คนครับ ชาวบ้านหนองหอยเก่าและหนองหอยใหม่ดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับและเครือข่ายม้งจังหวัดเชียงใหม่รวมตัวกันบริเวณจุดชมวิวดอยม่อนแจ่มนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์การเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ใช้อำนาจตามมาตรา 25 วงเล็บ 23 นะครับพรบป่าสงวนแห่งชาติในการเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างครับซึ่งวันนี้นะครับคาดว่ามีชาวบ้านมาร่วมคัดค้านกว่า 2,000 คนและเตรียมแยกไปอยู่แต่ละจุดที่ถูกรื้อถอนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ครับ หนึ่งในคณะเจรจาพูดคุยของชาวบ้านม่อนแจ่มระบุนะครับว่าวันนี้ชาวบ้านมารวมตัวกันคัดค้านเจ้าหน้าที่นะครับเนื่องจากอ้างว่าเรื่องยังคงอยู่ในชั้นศาลและยังไม่ได้พิสูจน์สิทธิ์ครับดังนั้นการเข้ารื้อถอนเป็นการที่ไม่เป็นธรรมต่อชาวบ้านและถือว่าละเมิดสิทธิ์นะครับจึงรวมตัวกันออกมาปกป้องสิทธิ์ของชาวบ้านซึ่งยืนยันว่าจะใช้การคัดค้านด้วยความสันติวิธีครับ
ก็ชาวม่อนแจ่มเรานะครับก็สู้ด้วยสันติวิธีนะครับถ้าเขามาถึงเราก็จะแสดงสิทธิ์ว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับสิทธิ์ที่เรามีก็เราอยู่ตามมติครม. 30 มิย. 41แล้วก็สิ่งที่เราเรียกร้องก็คือ มติครม. 11 พฤษภาคมปี 42 นะครับกรรมสิทธิ์ที่ดินตรงนี้ยังไม่ได้พิสูจน์ซึ่งมติครม.ได้เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าให้ รอชะลอกันจับกุมคุมขังนะครับแล้วก็พิสูจน์สิทธิ์ขึ้นรูปแปลงอะไรพวกนี้ครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สำนักทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่นะครับเปิดเผยกับ ThaiPBS นะครับยืนยันว่าการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างปฏิบัติตามพรบป่าสงวนกระบวนการถูกทุกขั้นตอนนะครับปฏิบัติตามวิธีการปกครองชี้แจงสาเหตุต้องรื้อนะครับเป็นการบุกรุกป่าปี 2545 ถึง 2547 นะครับซึ่งเป็นการซื้อขายเปลี่ยนมือหรือนายทุนนอมินีนะครับจะดำเนินการ 5 รายยืนยันนะครับว่าสิ่งปลูกสร้างของประชาชนในพื้นที่นะครับไม่ได้ดำเนินการรื้อถอนแต่อย่างใด ซึ่งจะวันนี้นะครับจะมีการรื้อถอน 5 แห่งจาก 36 แห่งที่กระทำผิดชัดเจนครับจากการจัดระเบียบม่อนแจ่มเมื่อปี 2563 โดยสถานประกอบการที่เจ้าหน้าที่จะเข้าดำเนินการรื้อถอนวันนี้นะครับคือสถานประกอบการหลังสวนโฮมสเตย์นะครับม่อนดูดาวนะครับม่อนดาวเรืองม่อนแสงระวีและแสงเหนือแคมปิ้งครับซึ่งครอบคลุมพื้นที่ดอยม่อนแจ่มและพื้นที่ใกล้เคียงในตำบลโป่งแยงและตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับซึ่งชาวบ้านยืนยันนะครับว่าหากมีเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ที่จะทำการรื้อถอนนะครับทางชาวบ้านเองก็จะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งนอกจากนั้นนะครับทางชาวบ้านเองก็มีมาตรการตอบโต้ทางเจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับหากยังไม่สามารถพูดคุยกันลงตัวครับทางทีมข่าวเองก็ยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่เพื่อรอติดตามสถานการณ์มารายงานให้ทราบครับ
ขอบคุณค่ะคุณปัด
ค่ะ